สวัสดีครับผมทรงชล สุดประเสริฐผู้สมัครสกเขตหนองแขมทีมคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยหมายเลขห้าอ๊อดทำได้จริง ผมเคยเป็นสมาชิกสภาเขตหนองแขมมาหนึ่งสมัยแล้วก็เป็นผู้ช่วยสส มาสามสมัยไปสภาเขียนกระทู้ถามเรื่องราวต่างๆเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวหนองแขมเนี่ยมาโดยตลอด ครั้งแรกเลยผมก็ยังไม่เข้าใจนะคำนี้ก็ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยสสอยู่ เวลาชาวบ้านมาร้องเรียนอะไรกับนักการเมืองหรือว่าสสเนี่ยผมมักจะออกไปดูพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วก็ไปรับปากกับเขาบอกว่าจะทำแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามทำจริงๆแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ผมหาวิธีทำถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยผมต้องไปชี้แจงกับเขาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เคยละเลยสักเรื่องเดียวคุยกันคุยมาก็เลยเขาก็เรียกผมเฮ้ยอ๊อดมันทำได้จริงนี่หว่า อะไรทำนองนี้ คนในพื้นที่ไปค้าขายเนี่ยโดนอารับเปรียบนะครับได้เห็นมาตลอดอ่ะพอเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกว่ามีวิธีใดเนี่ยอยากจะช่วยพ่อค้าคนตัวเล็กๆแบบนั้นพอดีมาเจอนโยบายของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยมันตรงใจกับผมมากเลยเนี่ยว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปค้าขายเนี่ยโดนนายทุนเงินกู้เอาต้นทุนสูงมาขายได้ราคาต่ำ นายทุนแบบนี้ควรหมดไปในยุคของไทยสร้างไทยนี่แหละซึ่งตัวนี้ผมอยากจะอาสาและทำเป็นอย่างมากเลย เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างคลองบางไผ่กับคลองภาษีเจริญพาดผ่านแขวงหนองลำพูและแขวงหนองแขม มันเป็น คลองที่หัวคลองกับท้ายคลองเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมีประตูระบายน้ำและขณะนี้ สำนักระบายน้ำของกทมเนี่ยเขามาทำเขื่อนทั้งสองฝั่งช่วยให้ภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งเนี่ยสวยงามขณะนี้กำลังทำอยู่แต่ยังไม่แล้วเสร็จแต่ในการแล้วเสร็จเนี่ยภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะมีทางเท้าแล้วก็มีราวกั้นสำหรับคนเดินบ้างหรือว่ามอเตอร์ไซค์เดิน ทำให้หน้าบ้านคนที่อยู่ในริมคลองทั้งสองฝั่งเนี่ยสวยสวยงามมากแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดอยู่แล้ว คิดไว้เลยจะต้องมีสะพานข้ามไปไงหรือก็ว่ากระถางต้นไม้อยู่ริม ซึ่งมันมีแนวของมันอยู่แล้วแต่คนที่จะไปเป็นสกตัวเนี้ยสามารถผลักดันหรือว่านำผู้บริหารมาดูเพื่อปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปอันนี้มองอยู่แล้วครับ ก็คือเรื่องขยะที่สายสามมันเป็นตำนานของกทมมาเลยนะครับเพราะว่าขยะ ที่ต่างๆของฝั่งธนบุรีหรือว่าฝั่งพระนครเนี่ยจะมารวมกันที่สายสามเมื่อก่อนนี้หนองแขมเนี่ยมันยังเป็นประชากรยังน้อยอยู่พอเป็นกองขยะ ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ตอนนี้พยากรณ์เข้ามารอบๆกองขยะอยู่ในหนองแขมแออัดหนาแน่นขยะมากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้จะขยับขยายยังไงก็ได้แต่เผารีไซเคิลแล้วก็ไปทิ้งที่กำแพงแสนส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยนะเป็นมลภาวะที่ชาวหนองแขมรอบๆเนี่ยทั้งด้านอากาศทั้งด้านน้ำทำให้เหม็นทีมเนี่ยเข้าไปเนี่ยทำไอ้ตัวเนี้ยกองขยะเนี่ยให้มลภาวะน้อยลงที่สุดไม่หมดไปแต่ขอให้น้อยลงที่สุด เรื่องปากท้องเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าอยากจะให้นโยบายของไทยสร้างไทยเป็นจริงเลือกผมสิแล้วผมจะทำให้ดูทำไมผมช่วยพ่อค้าแม่ค้าได้พ่อค้าแม่ค้ามีต้นทุนต่ำก็เอาสินค้ามาขายแล้วก็ขายได้ราคาถูกสินค้าดีๆมาขายมันก็กลับไปหาพี่น้องอีกนะครับต้นทุนถูกสินค้าราคาต่ำพี่น้องก็ไปกินใช้ในของถูกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการศึกษาเนี่ยหนองแขมของเราเนี่ยมีศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนเนี่ยถึงสิบเอ็ดศูนย์นะครับซึ่งมากเพราะว่าอะไรชุมชนของหนองแขมมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดชุมชนเนี่ยลูกหลานของท่านเนี่ยเยอะต้องการอยากจะเข้ามาเรียนในศูนย์เด็กกันวัยเรียนนะครับพ่อแม่มันต้องไปทำงานหาหาเช้ากินข้ามกันเนี่ยแล้วก็ฝากบุตรหลานของท่านอยู่กับศูนย์เหล่านี้อยากจะเข้าไปดูแลศูนย์นะให้มีคุณภาพเรื่องนมโภชนาการเรื่องวิชาการต่างๆเนี่ยอยากจะผลักดันตัวนี้ให้มันดีส่งเสริมเขาได้มีพลังได้เติบโตได้เข้าไปในเรียนของกทมในลำดับต่อไปเนี่ยโดยสมบูรณ์สองเรื่องเนี่ยผมจะทำให้พี่น้องชาวหนองแขมรับรองทำได้แน่ครับ ก็อยากจะฝากการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นตัวชี้วัดปากท้องของพี่น้องด้วยชาวหนองแขมแล้วก็เรื่องการศึกษาของน้องๆหนูๆนะครับ ก็อยากจะฝากว่าถ้ารักและชื่นชอบนโยบายของคุณหญิงสุดารัตน์และพรรคไทยสร้างไทยนะเลือกผมทรงชลสุดประเสริฐหรือว่าอ๊อดทำได้จริงหมายเลขห้าและก็อยากจะให้ทีมของคุณหญิงสุดารัตน์ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของกทมก็ฝากหมายเลขสิบเอ็ดนาวาอากาศตรีศิธาธิวารีด้วยนะครับโปรดให้ความไว้วางใจกับทีมนี้เป็นทีมที่ดีสุดสกหมายเลขห้า ผู้ว่าหมายเลขที่สิบเอ็ด ขอบคุณนะครับ